บอกแล้วให้เอานี่มาป้าจะสั่งเสียให้ไง อุ้ยไม่น่าบ้า
เฮ้ยประตู
อ๋อเหรอ มานี่ มามา มาเร็วเร็ว สวยๆนั่งรออ่ะ
ของเล่นมันก็มีนะหนึ่ง
อืมสวยๆนั่งรอ
มันชอบเล่นเมื่อกี้มันเล่นแล้ว
อุ้ยเนี่ยมันติดอันนี้ติดสติ๊กเกอร์ติด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอยู่เว้ย เว้ย เว้ย กูจะ
มาแล้ว
นวดทั้งวันนวดทั้งคืนเลย สงสารมากเลยร้องไห้เลยเมื่อนอน เวลานวดทีไร
อุ้ยตาดูเศร้าเลยอะลูก
เวลานวดทีไรก็บอกว่า ไม่ต้องนวดแม่แล้วไม่ต้องนวดแม่แล้วถ้าหนูไม่มีแรงก็ไม่ต้องนวดอะไรเงี้ย ถ้ามันทรมานก็ไม่ต้องอะไรแล้วนะลูกอะไรเงี้ย ใส่ สารเจาะท้อง นะทรมานนะ เป็นเยื่อบุช่องท้องอักเสบเป็นเป็นโรคที่คนเลี้ยงแมวไม่อยาก
อยู่นู่นอยู่ที่นอน
ไม่อยากเจออ่ะเป็นโรคที่คนเลี้ยงแมวแบบกลัวที่สุดคือโรคเนี้ย เอฟ ไอ พี โคโรนาแมวแต่ไม่สามารถติดคนคือแมวก็จะติดแมวหมาติดหมาคนติดคนจะไม่เกี่ยว มีป้อนยาเป็น โอ้ตาเศร้าเลยอะ
เศร้าอ่ะดูเขาเศร้า โอ้ย
ร้องไห้ร้องไห้ทุกวันเลยเนี่ยหนูเนี่ย สาร
อืม
อันนี้อันนี้หมอยัง
ป๊าป้าใครโทรมาเนี่ย
ห่อท้อง เดือนที่เดือน